นี่คือโมบายจากตะกร้าขนมจีนนะครับ ไว้ห้อยต้นไม้ มาดูขั้นตอนการทำกันครับ ขั้นตอนแรกครับเอาตะกร้าขนมจีนมาประกบกัน แล้วก็เจาะรูตะกร้ามุมบนให้เป็นวงกลมอย่างนี้ครับ นำเชือกมาร้อยประกบ ให้เป็นลักษณะนี้ก่อน เรามาดูขั้นตอนอย่างรวดเร็วเลยนะฮะ ก็ก่อนอื่นเลยก็นำเชือกมาตัดให้ความยาวเท่าๆกันนะฮะจำนวนสามเส้นนะครับ แล้วแต่เพื่อนเลยนะครับจะออกแบบความยาวขนาดไหน พอได้ความยาวเสร็จก็เอาเชือกมาร้อยเข้าช่องของตะกร้านะครับ เว้นระยะห่างให้ดีครับ ขั้นตอนนี้สำคัญ เมื่อเว้นระยะห่างให้เสร็จปุ๊บก็มัดเชือกให้แน่นครับ ขึงให้ตึง ขั้นตอนนี้สำคัญมากนะฮะ เพราะอาจจะทำให้แขวนเอียงหรือเอ็นก็ได้นะฮะ ต้องออกแบบดี พอมัดเชือกแน่นเสร็จปุ๊บก็ พยายามดึงเชือกแขวนให้ตึง นี่ฮะ ออกเป็นแบบนี้ เพียงเท่านี้ฮะ ก็จะได้เป็นโมบายนะครับ นี่ฮะ โมบาย บาย ตะกร้าขนมจีน